ตอนนี้อยู่ตลาดนาจะหลวย เราจะมาหาซื้อของป่าอ้อยกินบางอย่างวะ โอ้ยสะดุด สะดุดอีหยังก็ว่าหันสะดุดดินสะหิน โอ้ยอยากกินสลัด บักแง่วบักแง่ว แง่ว แม่ว่าอยู่สองได้ก็อ้อย จะมาตามล่าโอ้ อ้อยเธอก็บ่เป็น
เขานำหาอยู่ไสบ่เป็น
หาสัตว์ อยู่ไสน้อ
มันบอกว่าอยู่ในไหนอยู่ในไหน
อยู่ใน อยู่ใน มันสิมีอยู่บ่
มีตำหรอ
อยากจะซื้อ อ้อยเพิ่นก็อยู่โซนใดเกาะ มาโซนนี้ก็อีกรอบหนึง ตลาดนาจะรวย ตลาดสด คุณแม่จักให้นำหาหยังดอกเนาะ เพิ่นอยาก เพิ่งบ่อ้อย เดี๋ยวเอาลอกนี่ก่อน ย่างย่างนำกันจ้าทุกคน มื้อนี้มาธุระเนาะก็เลยได้ มาย่างหาของกิน ปอเปี๊ยะ กินบ่อ้อย โอ้ยนั่นเด้ อู้คือฮ้อนแรงค่ะเงียบๆแน่เนาะ เป็นตามีบ่ล่ะ บ่ได้กินแท้มื้อนี้ กินน้ำปั่นบ่
อืม
เอาบ่
กินไปกิน
อยากกิน
ไปกินเต่าสวน
ซื้อ
เงินก็บ่ให้งบพอมากินนี่เพื่อนพ่ออยากกินนั่นกินนี่
มาเฮา
อยู่โซนใดอยู่นี่หาเพิ่งพออยู่ อยู่ฝั่งปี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 อีกปีหนึ่งนี่บ่
ร้านส้มตำ
หาทางไหน เฮ้ยมาแล้ว รถบ่มากบ่มีรถบ่สั่ง ข้างในอยู่ข้างในคือปีกหนึ่งปีกหนึ่ง
ฟังแค่กับที่ฟังที่มากินกับข้าวนั่นบ่
อยากกูจะมาสื่อเองกูจะเป็นกระปอมกระปอมกระปอม นำหาให้พ่อก่อน
มันบ่มี มันมีแต่
เดี๋ยวตรงนี้จะหนู
มันก็มีซ้ำนี่ตัว
หนูหนูหนู
นี่เด้เพิงนี่เด้นี่เด้นี่เด้
อันนี้มันมันห้างห้างเพิ่งกินหรือเอาไปอีหยัง
ตัวนี้ร้อยห้าสิบ
ก็เราอยาก
บ่ตัวได้เอาไปปิ้งกิน
ก็เราสิเอา
นั่นเจ็ดสิบ
มันอยู่
ตัวนี้เนาะเอาไปหนึ่งกินได้เนาะ
จ้าหนึ่งกินมันจัง จังพอเป็นไข่
ตัวนี้เป็นบ่ร้อยหนึ่ง
ตัวนี้ร้อยห้าสิบตัวนี้ร้อยนี่แผ่นละร้อย
เอาขาวๆแล้วมา
นี่เด้ขาวเลยตัวนี้
เมืองจ้ะ
ขาวสุด
เอาให้ว่า เอาอันมีร้อยหนึ่งร้อยห้า
เพิงโอ้ยตาย นี่นี่
อันนี้จะบาท
ร้อยหนึ่งเอาตัวนี้จ้ะ ขาวอยู่บ่
เออ เออขาวอยู่ อืม
ลูกสาวอยู่
ขาวอยู่จ้าเพิงเพิง
ปลอม
บ่มีแล้ว ย่างเบิดแล้ว
หนู
จ้า
น้อยเดียว
นี่เดละเอาแมวยัง
กระปอม
มีเดเหลือถุงหนึ่ง มีเดถุงหนึ่งแปดสิบบาทเออแม่น
มีถุงเดียวบ่แม่
เดี๋ยวสิบบาทเอาอยู่บ่
แปดสิบบาท
เหลือถุงเดียวสุดท้าย
ก็ได้จานบักใจ
กระปอม ได้หลายอยู่
เดี๋ยวได้อยู่เอาสิเอาเอาเอาก็สิ เอาไปโหลดแล้ว
ได้หลายได้แปดสิบ
เอาเอาอยู่แม่
ผ่านตอบเมื่อย
แม่นได้ถุงเดียว
<laughs> ย่างเบิดบ่ทันมีอยู่กำลังคิดนี่แหละ พอแล้วล่ะจ้ะกินซ้ำนี่แหละ
รับนี่ก็เอาปันไดเนาะจานบักใหญ่
มี จ้า
ใส่หอมใส่บักม่วงลงไป
แค่แล้วค่ะ
<laughs> ได้กระปอม
แม่
เด็ดเพิง
เฮียนไปอีกก็บ่พอเลย